สำเพ็ง เยาวราช ย่านธุรกิจการค้าขาย ที่มีผู้คนเชื้อสายชาวจีนเก่าแก่อยู่กันอย่างหนาแน่น หนึ่งในพื้นที่ความมั่นคงทางการค้าที่เจริญรุ่งเรืองมาอย่างยาวนาน จนเป็นสถานที่ยอดนิยมอีกแห่งหนึ่งของกรุงเทพมหานคร ถือได้ว่าเป็นต้นกำเนิดศูนย์กลางทางเศรษฐกิจการค้าที่เติบโตมาพร้อมกับกรุงรัตนโกสินทร์และพื้นที่แห่งนี้ได้มีปูชนียสถานอันสำคัญเป็นวัดโบราณเก่าแก่อายุกว่า 200 ปี ที่เอื้อความเป็นอยู่สร้างรากฐานที่ดีมีความสงบสุขให้กับชุมชนชาวจีนในย่านนี้มาอย่างยาวนาน ถือได้ว่าเป็นวัดที่มีอุโบสถสูงถึง 3 ชั้นแห่งแรกแห่งเดียวของประเทศไทย นี่คือพื้นที่ตั้งวัดสัมพันธวงศ์วรวิหาร เป็นพระอารามหลวงชั้นตรี ชนิดวรวิหาร สังกัดธรรมยุติกนิกาย มีพื้นที่ใกล้แม่น้ำเจ้าพระยาฝั่งตะวันออกเลขที่ 579 ถนนวานิช 1 แขวงสัมพันธวงศ์ เขตสัมพันธวงศ์ กรุงเทพมหานคร ย้อนกลับไปเมื่ออดีต เดิมชื่อว่าวัดเกาะ เป็นวัดราชมีลักษณะพื้นที่ล้อมรอบไปด้วยคลองน้ำเหมือนเกาะ จากหลักฐานในการสร้าง เชื่อว่าเป็นวัดโบราณเก่าแก่ที่ถูกสร้างมาก่อนจะมีการสถาปนากรุงรัตนโกสินทร์เป็นราชธานี เรื่องราวต่างๆเริ่มต้นเมื่อสมัยรัชกาลที่ 1 พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชได้ทรงสถาปนากรุงรัตนโกสินทร์เป็นราชธานี มีพระราชประสงค์จะทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาให้มั่นคงสถาพร ตรงกับปีมะโรง พุทธศักราช 2339 ทรงโปรดเกล้าให้สมเด็จพระสัมพันธวงศ์เธอ เจ้าฟ้ากรมหลวงพิทักษ์มนตรี สมเด็จพระเจ้าหลานเธอ เจ้าฟ้ากรมหลวงพิทักษ์มนตรี ในรัชกาลที่ 1 พระนามเดิม จุ้ย ต้นราชสกุล มนตรีกุล พระโอรสพระองค์ที่ 5 ในสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอ เจ้าฟ้ากรมหลวงพระศรีสุดารักษ์แก้ว ไปบูรณะปฏิสังขรณ์วัดเกาะใหม่ทั้งอาราม เพื่อสร้างพระโบสถพระวิหาร พระวิหารคด หอระฆัง ก่ออิฐถือปูน และกุฏิที่สร้างด้วยไม้มุงกระเบื้อง จนแล้วเสร็จและได้รับพระกรุณาโปรดเกล้าให้สถาปนาขึ้นเป็นพระอารามหลวง พระราชทานนามใหม่ว่าวัดเกาะแก้ว มีการเฉลิมฉลองสมโภชพระอารามเป็นงานมหกรรมใหญ่โต
วัดสัมพันธวงศ์ได้ผ่านกาลเวลามากับการพัฒนาเมืองมาตั้งแต่ในยุคต้นกรุงรัตนโกสินทร์สืบต่อเนื่องเรื่อยมา มีเสนาสนะถาวรวัตถุต่างๆพัฒนา มาตามลำดับอย่างต่อเนื่อง
ต่อมาในรัชสมัยรัชกาลที่ 3 ก็ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้บูรณะปฏิสังขรณ์อีกครั้งปรากฏความตามพระราชพงศาวดารกรุงรัตนโกสินทร์รัชกาลที่ 3 ความว่าวัดเกาะแก้วเป็นวัดของกรมหลวงพิทักษ์มนตรีบูรณะไว้ก่อนชำรุดไปให้ซ่อมแซมและทำกุฏิสงฆ์ขึ้น ในสมัยรัชกาลที่ 4 พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงโปรดให้บูรณะปฏิสังขรณ์วัดขึ้นอีกครั้งแล้วทรงพระราชทานเปลี่ยนนามวัดใหม่ว่าวัดสัมพันธวงศารามเพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติแห่งสมเด็จพระสัมพันธวงศ์เธอเจ้าฟ้ากรมหลวงพิทักษ์มนตรีที่ทรงรับสนองพระบรมราชโองการรัชกาลที่ 1 เป็นผู้แรกที่สถาปนาพระอารามนี้ให้งดงามเป็นเกียรติประวัติต่อบรรพบุรุษบุพการีของตนที่ได้สร้างกุศลไว้และให้นำมาบำเพ็ญกุศลในพระอารามนี้สืบต่อไป สมัยรัชกาลที่ 5 พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวพระองค์ทรงได้เสด็จพระราชดำเนินถวายภาคพระกฐินณวัดสัมพันธวงศารามตลอดเกือบทุกปีในรัชสมัยของพระองค์หากไม่ได้เสด็จก็ทรงโปรดให้พระบรมวงศานุวงศ์ชั้นผู้ใหญ่เสด็จแทน ในช่วงดังกล่าวนี้เป็นสมัยของการเปิดประเทศติดต่อการค้ากับชาวต่างชาติมีการพัฒนาเมืองในย่านธุรกิจเพิ่มมากขึ้นโดยเฉพาะย่านแหล่งการค้าที่มีความเจริญมาตั้งแต่ครั้งอดีตย่านสำเพ็งมีการตัดถนนเยาวราชขึ้นมาพร้อมกับถนนสายสำคัญสำคัญต่างๆทดแทนการสัญจรทางเรือวัดสัมพันธวงศ์ซึ่งตั้งอยู่ในย่านสำเพ็งที่เป็นแหล่งการค้าสำคัญจึงมีการเปลี่ยนแปลงไปตามการพัฒนาที่เพิ่มขึ้นเริ่มมีการแบ่งที่ดินของวัดมาทำเป็นห้องเช่าเพื่อนำผลประโยชน์มาดูแลวัด จุดเริ่มต้นสำคัญของการเปลี่ยนแปลงผังวัดใหม่เกิดขึ้นในปีพุทธศักราช 2450 ด้วยเกิดเหตุเพลิงไหม้ครั้งใหญ่ย่านสำเพ็งยาวไปถึงตลาดน้อยเพราะบ้านเรือนหนาแน่นไม่สามารถเข้าไปดับเพลิงได้พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 มีพระราชประสงค์จะบำบัดทุกข์บำรุงสุขให้กับปวงประชาราษฎร์จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้มีการตัดถนนทรงสวัสดิ์ผ่านเขตวัดมีการถมคูคลองสร้างเป็นถนนขึ้นมาจากผังเดิมมีคูคลองเป็นเขตพุทธาวาสและสังฆาวาสอย่างชัดเจน ด้วยเหตุการณ์ดังกล่าวนี้ในการต่อมาได้มีการย้ายเสนาสนะฝั่งตะวันออกของถนนทรงสวัสดิ์มาไว้ฝั่งตะวันตกทั้งหมดส่วนฝั่งตะวันออกวางแผนสร้างเป็นตึกเช่าจัดสรรผลประโยชน์บำรุงวัดพร้อมวางผังวัดใหม่ให้เป็นระเบียบเรียบร้อยมากขึ้น ในสมัยรัชกาลที่ 6 ได้ทรงโปรดให้จัดระเบียบพระอารามหลวงใหม่เพื่อง่ายต่อการบำรุงและเป็นระเบียบมากขึ้นจึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้เป็นพระอารามหลวงชั้นตรีชนิดวรวิหาร ในยุคที่พระเดชพระคุณพระมหารัชมังคลาจารย์นิเทศกะเถระมาดำรงตำแหน่งเป็นเจ้าอาวาสตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2460 เป็นต้นมาแม้วัดสัมพันธวงศ์จะมีพื้นที่ใช้สอยด้านทิศตะวันตกของถนนทรงสวัสดิ์เพียงประมาณ 9 ไร่เศษกว่าๆแต่ได้มีการพัฒนากุฏิเสนาสนะถาวรวัตถุต่างๆให้เป็นระเบียบเรียบร้อยเน้นการใช้สอยเป็นสำคัญกุฏิเสนาสนะไม่แออัดเน้นด้านสูงหลายชั้นมีความมั่นคงรับรองพระภิกษุสมณเณรได้มากพร้อมวางผังหันหน้าวัดใหม่จากเดิมที่หน้าวัดหันไปทางด้านถนนสำเพ็งหรือถนนวานิชหนึ่งเปลี่ยนหน้าวัดมาเป็นด้านถนนทรงสวัสดิ์โดยเจาะกำแพงเปิดประตูหน้าวัดใหม่สำเร็จในปีพุทธศักราช 2521 ในยุคที่เจ้าประคุณสมเด็จพระมหาวีระวงศ์มานิตถาวรมหาเถระเป็นเจ้าอาวาส จนถึงปัจจุบันกุฏิเสนาสนะถาวรวัตถุต่างๆที่เกิดขึ้นจากการดำริของพระเดชพระคุณท่านแม้ผ่านกาลเวลามาอย่างยาวนานแต่ยังปรากฏความมั่นคงจนถึงปัจจุบันอาทิตึกพุ่มเทียนประสิทธิ์อาคารพระปริยัติธรรมเก่าแก่ที่สร้างมาตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2476 กุฏิคอนกรีตเสริมไม้ที่เป็นอาคารแบบสถาปัตยกรรมเก่าแก่ที่ยังใช้งานมาจนถึงปัจจุบันสร้างมาตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2479 พระอุโบสถ3ชั้นแห่งแรกของประเทศไทยสร้างมาตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2506 และได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 พระราชทานพระปรมาภิไธย ภปร.ประดิษฐานที่หน้าบันของพระอุโบสถ กุฏิเสนาสนะเก่าแก่ทั้งหลายเหล่านี้มีความทรุดโทรมไปตามกาลเวลาด้วยเหตุนี้ทางวัดสัมพันธวงศ์โดยมีท่านเจ้าคุณพระราชสารเวทีณัฐเมธีสุภเสโนเจ้าวาดวัดสัมพันธวงศ์เป็นประธานจึงได้มีดำริตั้งโครงการบูรณะขึ้นมาเพื่ออนุรักษ์ให้ยังคงสวยงามสง่ามั่นคงถาวรเป็นสถาปัตยกรรมอันทรงคุณค่าของชาติสืบต่อไป